รกหน่อยนะ ถึงเวลาที่จะ ได้ลง ดินกันแล้วครับ เดี๋ยวจะไปปลูกที่ ตรงข้างสระนะครับสระใหญ่ผมนะครับ ดินสวยมากครับดินกำลัง ดินขุดขึ้นมาใหม่ฮะ ทำสระใหม่ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวจะพาไป ปลูกต้นสักทองนะครับหลังจากที่ผม ก็ จะบอกว่าชำก็ได้นะครับคือเอาตั้งไว้เฉยนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็ได้เวลาแล้วคือจะเอาไปปลูกนะครับต้นใหญ่มากนะครับ ชำไว้นานแล้วรกหน่อยนะ ถึงเวลาที่จะ ได้ลง ดินกันแล้วครับ เดี๋ยวจะไปปลูกที่ ตรงข้างสระนะครับสระใหญ่ผมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นออก กึ่งธรรมชาตินะครับ <laughs> นะครับผม พามาดูเลยครับนี่ครับ ก็ต้นใหญ่แล้วนะครับนะเดี๋ยวออกมาดูกัน หลังจากที่ ตั้งไว้นานนะครับ โอ้โหต้นนี้ใหญ่มาก โอ้โหต้นนี้ครับ ดูปลื้มเลยอ่ะ ต้องได้ขุดฮะราก ทะลุลงไปแล้ว ต้องได้ขุดต้องได้ขุดต้องได้ขุด อันนี้ก็จะเป็นการปลูกต้นสักนะครับแล้วก็มี ไม้แดงด้วยนะ ไม้แดงด้วยนะครับ รกนิดนึงนะครับ นี่ต้นหนึ่ง รกๆหน่อยนะครับ น่าจะประมาณเกือบ30ต้นนะครับอันนี้ก็จะปลูกเป็น ปลูกไว้ นะครับไอ้ตรงคันสระนะครับเพราะว่า เผื่ออนาคตนะฮะ นะครับทั้งนี้ทั้งหมดก็เท่านี้ฮะวันนี้เราที่เราจะไปปลูกกันนะครับ เป็นไม้สักไม้แดงนะครับ โดยปลูก ที่นาเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ปลูกบนคันสระนะครับ ไปกันเลยครับเดี๋ยวเอาขึ้นรถกระบะเลย มาถึงแล้วนะครับ ขนไปเกือบหมดแล้วนี่ นะครับโอ้โหไปไงวะเนี่ย ขอยกของก่อนนะครับ นี้พี่ชายกำลังจะลงผักนะครับ แล้วก็ลง ถั่วฝักยาว อันนี้ผมก็จะ ลกหน่อยนะครับ ไม่ค่อยได้มา ปลูกต้นไม้ครับ ข้างริมสระครับ โอ้โห ต้นไม้ก็มาถึงแล้วนะครับ รกแบบ นะ บอกไม่ถูกเลยนะครับ นั่นนะครับนี่ต้นไม้เรานะครับ เนี่ยสระครับสระใหญ่มากนะครับ ไม่รู้จะเอาอะไรมาลงให้ยังไม่คิดอะไรเลยว่าจะเอาอะไรมาลง น่าจะลงปลาหมอแล้วมั้งครับนี่ปลาหมอเทศนะครับ น้ำเพิ่งมีนะครับสระก็เพิ่งขุดปีนี้นะครับ น่าจะลงหมอเทศแล้วฮะเพราะว่าทดสอบเลี้ยงแล้ว ที่บ้านนะครับ โตไวดีนี่นาครับที่นา โน่นฮะถึงนู้นครับ ไกลมากครับเนาะ โน่นฟาร์มหมูพี่สาวครับอยู่ตรงโน้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาขุดกันเลยครับวันนี้บรรยากาศก็โอเคครับโอ้โห หญ้าก็รกครับหญ้าเยอะมากเดี๋ยวจะให้ มาตัดไปให้วัวครับ เดี๋ยวเรามาปลูกต้นไม้กันเลยแล้วกัน นะครับผม จะมีต้นพยุงกับต้นสักทองนะครับ ปลูกไว้ นะครับทำเป็นร่มนะครับ ให้กับสระนะครับผม โอเคลุยเลยครับ นี่ก็เริ่มปลูกแล้วนะครับ ขุดไปก่อนนะครับเมื่อกี้ เหนื่อยนิดนึงครับ นี่ครับเริ่มปลูกแล้ว จะไล่รดน้ำนะครับ นี่ข้างบ่อเลยนะครับผม โอ้โห ก็ปลูกไม่สายนะครับปลูกช่วงเช้าๆหน่อยครับ ขุดหลุมแล้วก็ปลูกนะฮะ จะเป็นอย่างนิดนึงนะครับ นี่ครับ กระถางหญ้าไปด้วยครับไม่ได้มานาน อย่างนี้ นี่ครับ ก็จะเป็นสักทองนะครับที่ปลูกไว้นะครับ เผื่อลูกเผื่อหลานนะครับผม อีกไม่กี่ปีก็อาจจะเป็นร่มเงานะครับเผื่อ อยากมาเอาปลาตรงนี้นะครับก็จะมีร่มมีเงานะครับ จากต้นสักทองนะครับนี่ ฮะปลูกไว้ ดินสวยมากครับดินกำลัง ดินขุดขึ้นมาใหม่ฮะ ทำสระใหม่ โน่นครับปลูกไปถึงนู่นเลย โอเคครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตดูนะครับ ให้ดูนะครับ ว่าปลูกแบบนี้ นี่ครับ บ่อปลาผม ว่าจะลงปลาหมอเทศนะครับ ครับ ก็คงต้องมาให้อาหารทุกเช้าครับ ตอนเช้าตอนเย็นนะฮะ ก็เดี๋ยวมาลงนะครับ บ่อก็เป็นบ่อปิดนะครับ ไม่มีทางเข้าเลยนะ ไม่มีทางเข้าของน้ำเลยนะครับ เพื่อแบบว่าจะปลาอื่นจะได้ไม่เข้ามานะครับ ผมเน้นแบบนั้นนะครับ โอเคครับเนี่ย บ่อเดียวครับ ก็จะมาลงปลาหมอเทศนะฮะ น้ำกำลังครึ่งบ่อเลย น้ำมันเป็นสีขาวๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องมาทำให้มีโปรตีนหน่อยนะครับ โดยการเดี๋ยวจะเอาปูนขาวมาโรยหน่อยนะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้านะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับนี่ อันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นมีสาระนิดนึงนะครับ ก็คือมาปลูกต้นไม้เนาะ ให้โลกมันเขียวนะครับ มีออกซิเจนเพิ่มขึ้นนะครับผม โอเคครับ ครับผม วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนปล่อยปลาให้ดูนะครับ สวัสดีครับผม